สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Kawasaki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สองรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja ห้าร้อย และ แซด ห้าร้อย ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่ามันจะเปิดตัวช่วงเวลาไหน และราคาค่าตัวของมันนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากที่ Kawasaki ได้เปิดตัว Ninja ห้าร้อย และ แซด ห้าร้อย ที่งาน อิกมาโชว์ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีการคาดหมายครับว่า น่าจะมาเปิดตัวในเมืองไทย ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็จะเป็นการเปิดตัวตามหลังที่งาน อิกมาโชว์ ไม่ถึง หนึ่ง เดือน แต่สุดท้ายแล้ว Kawasaki ก็ไม่ได้มีการเปิดตัว Ninja ห้าร้อย และ แซด ห้าร้อย แต่อย่างใด สาเหตุสำคัญก็เป็นเพราะว่า สต็อกของ Ninja สี่ร้อย และ แซด สี่ร้อย ยังมีอยู่อีกเป็นจำนวนมาก จึงได้มีการจัดโปรโมชั่นให้กับทั้งสองรุ่น เพื่อเป็นการระบายสต็อกออกไปให้หมด บทสรุปของ Ninja สี่ร้อย ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบเก้า คัน ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการขายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำได้ แปดร้อยยี่สิบสี่ คัน ก็จะเห็นได้ว่า Ninja สี่ร้อย ในปีที่ผ่านมานั้น เหลือเพียงแค่ หนึ่งในสาม ที่เคยขายได้เท่านั้นครับ ส่วน แซด สี่ร้อย ก็เช่นกัน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขายได้เพียง หนึ่งร้อย คัน พอดีเป๊ะ เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำได้ สามร้อยสี่สิบสอง คัน ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขหายไปมากกว่า สาม เท่าตัว ในภาพรวมของ Kawasaki ตลอดทั้งปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีตัวเลขการขายรวมทุกรุ่นอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คัน ติดลบมากถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เคยขายได้ ห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ คัน ต้องบอกเลยครับว่า Kawasaki วันนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเหลือเกิน เข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนมกราคม Kawasaki ขายได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คัน ดูจากตัวเลขแล้วถ้าคูณ สิบสอง เข้าไป Kawasaki จะมีตัวเลขการขายในปีนี้ไม่ถึง สองพัน คันครับ หรืออย่างมากที่สุดก็คือประมาณไม่เกิน สองพันสองร้อย คัน ก็จะน้อยกว่าปีที่แล้ว สิบ ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าเป็นห่วงดีลเลอร์ของ Kawasaki เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา ก็มีการปิดตัวเองลงไปอย่างมากมายหลายแห่ง และในปีนี้ถ้าทุกอย่างยังไม่ดีขึ้น ก็มีแนวโน้มครับว่าจะมีการปิดโชว์รูมอีกหลายแห่ง การเปิดตัว Ninja ห้าร้อย และ แซด ห้าร้อย ก็จะเป็นการปลุกตลาดให้มีความคึกคักมากยิ่งขึ้น แต่ว่าล่าสุดก็มีกระแสข่าวเชิงลบออกมาว่า Kawasaki นั้นอาจจะเปลี่ยนเพียงแค่รูปโฉมภายนอกให้เหมือนกับ Ninja ห้าร้อย และ แซด ห้าร้อย แต่ว่าเครื่องยนต์นั้นยังคงขนาด สี่ร้อย ซีซี เท่าเดิม ย้ำนะครับว่า กระแสข่าวล่าสุด Kawasaki จะเปิดตัว Ninja สี่ร้อย และ แซด สี่ร้อย ที่มีรูปโฉมเหมือนกันกับ Ninja ห้าร้อย และ แซด ห้าร้อย โดยมีแนวความคิดว่าลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะได้ไม่ต้องไปทำใบขับขี่บิ๊กไบค์ในอนาคต ซึ่งอาจจะเกิดความยุ่งยากในการทำใบขับขี่ และส่งผลให้ยอดขายของ Ninja ห้าร้อย และ แซด ห้าร้อย ทำไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้ ก็เลยจำกัดเครื่องยนต์ไว้ที่ สี่ร้อย ซีซี เหมือนเดิม ปรับเปลี่ยนเพียงแค่รูปโฉมภายนอกเท่านั้น ซึ่งแนวคิดนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นความผิดพลาด เนื่องจากว่า Ninja สี่ร้อย และ แซด สี่ร้อย ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ตัวเลขการขายมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมานะครับ Ninja สี่ร้อย เหลือเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบเก้า คัน ถ้าเป็นสมัยก่อน แค่เดือนเดียวก็มากกว่า สามร้อย คันแล้ว แต่ว่านี่ตลอดทั้งปี ขายได้ไม่ถึง หนึ่ง เดือนของเมื่อหลายปีก่อน แซด สี่ร้อย ก็เช่นกัน ยอดขายทั้งปีเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อย คัน ย้อนกลับไปในอดีต แซด สี่ร้อย เคยขายได้เดือนหนึ่งหลายร้อยคัน เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับที่ยอดขายของทั้งสองรุ่นทำได้น้อยนิดเพียงเท่านี้ ดังนั้นการปรับเปลี่ยนครั้งต่อไปของ Ninja สี่ร้อย และ แซด สี่ร้อย ถ้าปรับเพียงแค่โฉมอย่างเดียว บอกเลยครับว่าน่าจะขายไม่ได้อีกต่อไปแล้วในเมืองไทย Kawasaki ไม่ต้องสนใจครับว่า กลุ่มลูกค้า Ninja สี่ร้อย แซด สี่ร้อย เขาคงไม่อยากทำให้กับขี่บิ๊กไบค์หรืออย่างไร เลิกคิดไปได้เลยครับ ยังไงก็ต้องเปิดตัว Ninja ห้าร้อย และ แซด ห้าร้อย โฉมใหม่ ที่สำคัญก็คือ ต้องปักราคาไว้เท่าเดิม ห้ามขึ้นราคาแต่อย่างใด อย่างน้อยก็ในช่วง สาม เดือนแรกของการจำหน่าย เพื่อดูทิศทางตลาดให้ดีๆ อีกครั้งหนึ่ง ก่อนตัดสินใจว่าจะปรับราคาเพิ่มขึ้นหรือไม่ ถ้าเปิดตัว Ninja ห้าร้อย แซด ห้าร้อย ออกมาแล้ว กระแสดีกับการตั้งราคาเท่าเดิม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ถ้าปรับราคาขึ้น สามพัน ห้าพัน บาท แล้วขายไม่ได้ ก็จะเป็นการเสียของอย่างน่าเสียดายทีเดียว เรื่องราวการเปิดตัวรถใหม่ของ Kawasaki ในครั้งนี้ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ไปลุ้นกันที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ปลายเดือนมีนาคมที่จะมาถึงครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน